สวัสดีค่ะ พบกับรจนานะคะ วันนี้รจนาเก็บเอาภาพบรรยากาศรอบๆบริเวณโคกหนองนามาฝากนะคะ อันนี้เป็นต้นมะละกอต้นพริกนะคะ พริกเกิดเองส่วนมะละกอก็ซื้อมาปลูกนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ วันนี้อังเปามาเล่นที่โคกหนองนาด้วย รจนาก็เลยถ่ายคลิปไว้เล่นๆค่ะ
ว้าย ตายแล้ว
มาดูพ่อหว่านปุ๋ยกันนะคะ
เอาไหนบอกว่า <laughs> เนี่ย
อุ้ยไม่จิเข้าปาก
ทำไมปุ๋ยถึงจะเข้าปาก แม่จะถ่ายรูปอ่ะ พับคอเสื้อลงเถอะอังสุมาลี ดีๆ
มันเป็นสไตล์
เหรอ เขาให้ปิดเน็ตนะ แต่ว่าปิดแล้วแหละ
แต่ว่าหนูไม่ปิด
อันนี้หว่านปุ๋ยอยู่
เฮ้ยยืนแป๊บเดียวมันมืดเฉยเลย
ตอนออกมายังไม่มืดเลยเนาะ present นาหน่อยสิ ทุ่งนา สมมุติว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ
อุ้ยอันนี้เป็นการการการพูดแบบฉับพลัน หนูเพิ่งเรียนเกี่ยวกับการพูดมา ไอ้ที่แม่ให้หนูทำคือการพูดแบบฉับพลันนะ
อะไรคือฉับพลัน
รู้ไหม
ฉับพลัน อ๋อ เออ ใช่ การพูดแบบไม่เตรียมตัว ฉับพลัน <laughs>
หนูเพิ่งเรียนมา
แล้วยังไง
ก็เรียนมาไง แล้วแม่ก็ให้หนูทำ
อืม อ๋อ
แล้วก็ให้ฉัน
แล้วทำได้ไหมล่ะ พูดแบบฉับพลันอะ
โอเค present
อ่า
รีวิวเหรอ
ใช่
นะคะนาเราอันนี้นะคะ คุณพ่อทำค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้พ่ออยู่ฝั่งนี้
อ้าว
ฝั่งนี้ของป้า
เอาแล้วแม่ทำไมให้หนูไปทางนู้น
อ่าอ่า
อันนี้เป็นนาที่คุณพ่อกำลังหว่านปุ๋ยอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นนาของเราเองค่ะ
อ่าขายเม็ดบักม่วง
ตรงระหว่างนาสองอัน เม็ดมะม่วงถุงละร้อย
ขาดทุน
เอาเหรอ
ขาดทุน
มะเม็ดมะม่วงมะพร้าวหิมะอร่อย
<laughs>
เม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อยสดใหม่อบจากเตา
ว้าย เฮ้ยมันจะอันตรายไหม
มันหนูเห็นตรงนู้น
<laughs> เม็ดบักม่วงถุงจักบาท
เม็ดมะม่วงถุงละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม โอเค
มีหมูฝอยกับหมูสวรรค์ <coughs> ด้วยนะคะ
อืม
แม่หนูเห็นจากตรงนู้น
เหรอ
ใช่
แม่ก็เห็น เอาขายหมูฝอยหมูสวรรค์เป็นดอลลาร์หน่อย
กำลังคำนวณอยู่ร้อยหกสิบหารสามสิบห้า
เอาพอมาแล้วให้กำลังใจพ่อสิ
พ่อร้อยหกสิบหารสามสิบห้าได้เท่าไหร่
หึ
ร้อยหกสิบหารสามสิบห้า
สามห้าสิบห้า
ทำไมต้องคิด
ห้าสิบดอลลาร์ค่ะ
หารล่ะ
เนอะมั่ว
ห้าสิบดอลลาร์มันก็โพดละวะ
ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบหารสามสิบห้าน่ะ
เออ
ได้ห้า
ห้าดอลลาร์ค่ะ
แม่นบ่ บ่แม่น
ทำไมต้องดอลลาร์
เอาก็แม่บอกให้
สามสาม
มันไม่ได้ดอลลาร์แบบนั้นนางเปา แม่หมายถึงว่าดอลลาร์ที่เป็นคนน่ะการ์ตูนน่ะ
อันนั้นดอลลาร์
<laughs>
ไปแล้วพอไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน มาเว่าดอลลาร์ก่อน
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
<laughs> ทรงผมนี่ได้แต่ใดมา คันเฮ้ยยุงกัดขาตีให้แน่เร็วนี่ตบอืมสุดยอดเลย
ไหน
เลือดเต็มท้องเลย ไป ทุ่งนาอันเขียวขจี
มันเปื้อน
มาเบิงพ่อหว่านปุ๋ย บายบายแน่แล้ว บายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายคู่กับผานไถ ดูสวยถึกและบึกบึน
อ่อนแอบอบบางค่ะ